สวัสดีครับ พบกับร้านจำหน่ายผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถเหนียวเหนียวทนทน อายุการใช้งานนานๆนะครับ ตัวเนื้อผ้าเป็นผ้าชั้นเดียวนะครับ เป็นผ้าที่เป็นเนื้อผ้ามีเส้นใยนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยโพลิเมอร์ป้องกันแสงแดดนะครับ ตัวเนื้อผ้ากันน้ำ 100% นะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่คลุมกลางแจ้งนะครับ น้ำก็อาจจะสามารถซึมตามรอยตะเข็บได้นะครับ ตัวเนื้อผ้าเหนียวนะครับ เหนียวทน สามารถดึงได้กระชากได้นะครับ และตัวเนื้อผ้ามีน้ำหนักนะครับ สามารถทนลมพัดแรงได้นะครับ ลมพัดแรงไม่ขาดง่ายนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างผมคลุมให้ดูนะครับ ผ้าคลุมของเราตัดตรงรุ่นนะครับ คลุมสวยครับ คลุมรัดแน่นดีนะครับ วันนี้ผมจะส่งของให้กับลูกค้าเป็น ดีแม็ก วีคอส นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ดีแม็ก 4 ประตูเราขายอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ลูกค้าก็สามารถส่งแบบเก็บเงินปลายทางก็ได้ หรือว่าจะโอนเงินมาก่อนก็ได้นะครับ เราส่งขายทั่วประเทศนะครับ ราคา 2,500 บาท แล้วก็มีทุกรุ่นทุกไซส์นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาหรือว่าจะทักข้อความมาก็ได้นะครับ แล้วก็ส่งรูปรถมาให้เราดู แล้วก็จะตัดตามรุ่นรถให้นะครับ นี่ครับคลุมสวยงามมากนะครับ เนื้อผ้าก็เหนียวทน อายุการใช้งานนานนะครับ อย่าลืมนะครับ พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาผ้าคลุมรถนะครับ แนะนำเป็นผ้าตัวนี้นะครับ ผ้าตัวนี้ เหนียวที่สุดในวงการผ้าคลุมรถในขณะนี้นะครับ เท่าที่ขายมาก็มีตัวนี้แหละที่ อยู่ได้นานกว่าเพื่อนนะครับ ผมก็ขายมาหลายรุ่นหลายเนื้อผ้าเหมือนกันนะครับ ก็อยู่วงการมาก็10 กว่าปี นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ